สวัสดีครับเด็กๆชั้นป .1 มาพบกับคุณครูต้นในสัปดาห์ที่2นะครับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนภาคปฏิบัติกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเรียนภาคปฏิบัติป .1 เนี่ยเราจะได้เรียนเป็นโปรแกรม Paint นะครับมาดูสิครับโปรแกรม Paint เป็นยังไง มาดูเลย ดูนะครับ โปรแกรม Paint นะครับลักษณะโปรแกรม Paint โลโก้มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะของจานพู่กันนะครับจานสีนะครับแล้วก็มีพู่กัน นะครับ นักเรียนจะเข้าโปรแกรม Paint ยังไงมาดูนะครับ สมมติว่าเราอยู่ที่ หน้า Windows ใช่ไหมครับ อยู่ที่หน้าจอของคอมพิวเตอร์ใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยโลโก้โปรแกรม Paint เนี่ยมันจะอยู่ตรงหน้าเดสก์ท็อปนะครับนักเรียนก็สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเครื่องที่บ้านของนักเรียนหาไม่เจอโปรแกรม Paint ที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับทำยังไง มาดูที่ แว่นขยายที่ฝั่งล่างของซ้ายมือนักเรียนนะครับ แค่เราพิมพ์เข้าไปนะครับพิมพ์ค้นหาเข้าไปนะครับพิมพ์ตัว A นะครับพิมพ์ ตัวนะครับพิมพ์ตัว P A I N T Paint นะครับโปรแกรมก็จะขึ้นมานะครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับสามารถคลิกเข้าไปได้หน้าตามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เรามารู้จักส่วนประกอบของโปรแกรม Paint ก่อนนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีเมนูย่อยๆนะครับมีเมนูย่อยๆที่เราจะต้องใช้นะครับมีดังนี้นะ ทีนี้ดูนะครับ มาดูพร้อมกันนะครับ เครื่องมือแรกนะครับก็จะเป็นดินสอนะครับดินสอใช้ยังไง ดินสอก็สามารถที่เราจะคลิกเข้าไปแล้วสามารถที่จะใช้วาดนะครับใช้วาดได้ตามที่มือเราขยับนะครับเราจะใช้เมาส์นะครับคลิกนะครับคลิกค้างไว้นะครับกดค้างไว้แล้วก็สามารถที่จะวาดได้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือเป็นยางลบนะครับยางลบนักเรียนคลิกเข้าไปนะครับ เวลาใช้ลบนะครับมันก็สามารถที่จะ ใช้ลบได้นะครับ สามารถที่ใช้ลบได้ วิธีใช้ใช้อย่างไรนะครับเราก็ใช้เมาส์กดค้างไว้นะครับแล้วก็กดค้างแล้วก็ลากตามเส้นที่เราจะต้องการลบได้นะครับ เครื่องมือต่อไปก็คือถังสีนะครับถังสีใช้ยังไงนะครับวิธีใช้เราก็กดใช้เข้าไปถังสีจะเป็นการที่เราเทสีลงบนในพื้นที่กว้างๆนะครับ ทีนี้ดูนะครับใช้ยังไง สมมติเราเลือกถังสีแล้วเราจะต้องมาเลือกสีที่จะใช้นะครับ ตรงเมนูสีตรงนี้นะครับเช่นคุณครูเลือกสีแดงนะครับคุณครูจะเทถังสีไว้ที่พื้นหลังตรงนี้นะครับก็คือเทเข้าไปมันก็จะเป็นสีแดงนะครับ วิธีจะกลับไปทำยังไงนะครับกลับไปทำยังไง ง่ายนิดเดียวนะครับ ง่ายนิดเดียวดูนะครับ นักเรียนเห็นเมนูนี้ไหมเห็นลูกศรกลับนี้ไหมครับ เมื่อเราคลิกหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นการ undo นะครับ undo ก็คือกลับไป ยังสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำก่อนหน้านี้นะครับกดเข้าไปมันก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมครับ ทีนี้เครื่องมือต่อไป ตัว A นะครับตัว A นั่นหมายถึงเราสามารถ พิมพ์ข้อความลงไปอย่างง่ายๆได้นะครับสมมุติเราคลิกเข้าไปปึ๊บ เราต้องการพิมพ์ตรงไหนเราก็กดนะครับกด สมมติ คุณครูพิมพ์ชื่อนะครับคุณครูพิมพ์ชื่อ แมวนะครับ C A T cat นะครับ กดหนึ่งครั้งเห็นไหม มันก็จะมีตัวอักษรปรากฏเข้าไปในภาพของเรานะครับ ทีนี้เครื่องมือต่อไปนะครับเครื่องมือต่อไปมาดู ส่วนของพู่กันนะครับส่วนของพู่กันพู่กันมันจะต่างกับดินสอนะครับก็คือเป็น เส้นนะครับเส้นมันก็จะต่างกันนะครับเช่นคุณครูคลิกตรงนี้ เส้นมันก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับเหมือนเราใช้พู่กันในการวาดภาพนะครับ เราสามารถที่จะใช้ได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเทียนเป็น ดินสอสีหรือจะเป็นสเปรย์นะครับดูสเปรย์นะครับสเปรย์ก็จะเหมือนเราพ่นสเปรย์ลักษณะนี้นะครับสนุกไหมครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ รูปทรงหรือ shape นะครับ shape เราสามารถที่จะ เลือกรูปทรงมาใช้ในการวาดภาพได้นะครับอย่างเช่น คุณครูเลือกรูปทรงวงกลมนะครับก็สามารถที่จะใช้ในการวาดภาพได้เป็นวงกลมเห็นไหม ใช้สามเหลี่ยมมันก็สามารถที่จะวาดสามเหลี่ยมได้เห็นไหมครับ ใช้รูปดาว ก็สามารถที่จะใช้เป็นรูปดาวได้ ในการประกอบในการวาดภาพของเรานะครับ ครับนักเรียนลองฝึกดูนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับสีนะครับสี เราใช้ ในที่นี้นะครับการใช้เครื่องมือสีเราต้องใช้ใน Color 1 เท่านั้นนะครับเราอย่าไปคลิก Color 2 นะครับ Color 2 นั้นเราควรจะใช้เป็นสีขาวไว้นะครับเพราะว่า Color 2 มันจะมีผลต่อการใช้ยางลบนะครับ ถ้าเกิดว่า Color 2 เนี่ยเราไปเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างเงี้ย ดูนะครับไปเปลี่ยนเป็นสีดำแบบเนี้ย เวลาเราไปใช้ยางลบนะครับยางลบเราก็จะเป็นสีดำนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะลบงานของเราได้นะครับเพราะฉะนั้น Color 2 ให้เราใช้เป็นสีขาวนะครับเวลาเราเปลี่ยนสีเราจะใช้เป็น Color 1 เท่านั้นนะครับ ทีนี้ ลองมาฝึกใช้ดูนะครับลองมาฝึกใช้ดู ดูไปพร้อมๆกันนะครับ คุณครูจะลองใช้รูปทรงนะครับมาประกอบกัน นะครับว่าจะเป็นรูปอะไรนะครับดู สมมุติคุณครูใช้สี่เหลี่ยมคุณครูเลือกใช้เป็นสีดำนะครับทีนี้ เราสามารถที่จะเลือกขนาดของเส้นได้นะครับว่าเราจะเลือกขนาดไหนในที่นี้คุณครูใช้เส้นที่3นะครับ ดูนะครับอย่างเช่นคุณครูจะสร้างใช้รูปทรงในการสร้างอะไรบางอย่างนะครับดูนะจะใช้อะไรบ้าง คุณครูใช้สี่เหลี่ยม นะครับ อย่างที่2คุณครูจะใช้สามเหลี่ยมนะครับ ใช้สามเหลี่ยมเวลารูปนะครับเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้1ครั้งนะครับดูนะครับ เราสามารถที่จะเคลื่อนย้าย1ครั้งสมมุติว่าเราใช้สามเหลี่ยมเนี่ยมันไม่อยู่ในจุดที่เรา มันไม่อยู่ในจุดที่อะไรล่ะที่เราจะวางนะครับ เราอย่าไปคลิกข้างนอกนะพอคลิกปั๊บเนี่ยเราไม่สามารถที่จะย้ายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเสียเลยนะครับเพราะฉะนั้นในการเคลื่อนย้ายนะครับเราสามารถเคลื่อนย้ายได้1ครั้งเท่านั้นนะครับดูนะครับ คุณครูเคลื่อนย้ายไปจุดที่ต้องการนะครับ จุดที่ต้องการนะถ้าเกิดมันไม่พอดีเราสามารถที่จะยืดหดได้นะครับยืดหดได้เมื่อมันอยู่ในจุดที่เราต้องการแล้วเราก็สามารถที่จะไปคลิก ในพื้นที่ที่ว่างนะครับเพื่อวางรูปทรงนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า <coughs> โทษครับ ถ้าเกิดว่าเรา ยังวางรูปทรงไม่ได้ในพื้นที่ที่เราต้องการเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะครับไปตรงไหนก็ได้แต่ว่ามันสามารถที่จะ เคลื่อนย้ายได้แค่ครั้งเดียวนะครับเราจึงเพิ่งไปคลิกข้างนอกนะครับถ้าเราคลิกข้างนอกมันไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้เลยนะครับสมมติอยู่ในจุดที่ต้องการแล้วเราก็คลิกหนึ่งครั้ง นะครับ ต่อไป คุณครูจะ ใช้รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าละ ดูซิเป็นรูปอะไรเดาออกไหมครับ เป็นรูปบ้านนั่นเองนะครับรูปบ้านนั่นเอง ทีนี้คุณครูก็ใช้เส้นละเห็นไหมเส้นตรงนะครับเส้นตรงในการวาดเห็นไหม ดูนะครับ เลื่อนในจุดที่ต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว ใส่หน้าต่าง ใส่หน้าต่างนะครับใส่หน้าต่าง ใส่ประตู ใส่ประตูประตูต้องมีอะไรครับมีลูกบิดด้วย ใส่ประตูนะครับประตูก็ต้องมีลูกบิดด้วย ลูกบิดใช้เป็นกลมๆดีกว่า ใช้ทรงกลมดีกว่า <coughs> นี่ นะครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนการระบายสีละทำยังไง คุณครูจะ บอกเทคนิคอีกนิดนึงนะครับ เวลาเส้นที่เราจะลงถังสีนะครับเส้นที่เราจะลงถังสีนักเรียนจะต้องมาสังเกตเส้นก่อนนะครับว่าเส้นนั้นน่ะมันมีรอยลบรอยรั่วหรือเปล่านะครับคุณครูจะทดลองให้ดู สมมุติว่ามันมีรอยลบใช่ไหมครับเส้นมันเกิดรั่วสมมุติเราจะระบายสี หลังคาบ้านคุณครูอาจจะใช้สีม่วงระบาย อย่าให้เส้นรั่วโดยเด็ดขาดนะครับเส้นรั่วเนี่ยมันจะเลอะทันทีนะครับดูตัวอย่างเส้นรั่วนะครับนี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถใช้ลูกศรกลับไปได้ เราสามารถที่จะซ่อมเส้นนั้นได้โดยใช้เส้นตรง มาลากทับเลยนะครับมาลากทับเลยเพื่อไม่ให้มันทำไมครับมันรั่วนะครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนการระบายสีและทำยังไง ใช้ถังสีเลยครับ มาเลือกสีที่ต้องการจะระบายนะครับนักเรียนใช้สีตามใจชอบได้เลยนะครับ สมมติหลังคาคุณครูอยากใช้สีแดงนะครับ ตัวบ้านคุณครูอยากจะใช้ สีอะไรดีใช้สีฟ้าเนาะ กับสีม่วงนะครับกับสีม่วง หน้าต่างคุณครูอยากจะใช้สีเหลือง นะครับ ประตูอาจจะใช้สีชมพูนะครับชมพูถ้ามันยังไม่เข้มเราสามารถที่จะไปเลือกสีเข้มได้ตรง เห็นไหมครับตรงที่มันเหมือนสีรุ้งเห็นไหม ตรงเครื่องมือ Edit Color ตรงนี้เห็นไหม เราสามารถที่จะเลื่อนลงมาให้ชมพูนั้นอ่ะมันเข้มได้เห็นไหมครับ นี่ ลูกบิดประตูจะใช้สีดำนะครับ เห็นไหม เราก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือต่างๆรูปทรงต่างๆวาดภาพออกมาได้นะครับตามใจชอบนะครับในที่นี้คุณครูก็แสดงตัวอย่างในการวาดภาพหนึ่งหลังนะครับนักเรียนลองไปทำดูนะครับลองไปฝึกทำดูเล่นๆดูนะครับแล้วก็ให้ผู้ปกครองชมนะครับว่าประเมินดูซิว่าเอ๊ะนักเรียนทำได้หรือเปล่าตามที่คุณครูสั่งหรือเปล่านะครับตามที่คุณครูสอนหรือเปล่าก็ให้ผู้ปกครองให้คะแนนเลยนะครับว่าเต็ม10จะได้กี่คะแนนวันนี้คุณครูก็มาพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย